สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 yin นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับแพ็กเกจนะคะ ราคาพิเศษประจำปลายปีแล้วก็ต้นปีด้วยนะคะสำหรับปีนี้ของเราแล้วก็ปีหน้าของเรานะคะนั่นก็คือแพ็กเกจหิมะประกายตะวันนะคะจะจำหน่ายในวันที่ 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคมนะคะแพ็กเกจนะคะมีราคา 500 บาททุกเซิร์ฟเวอร์สามารถเข้าซื้อได้เลยนะคะสำหรับในแพ็กเกจนะคะจะประกอบไปด้วยชุดแฟชั่นนะคะหิมะประกายตะวันนะคะ1ชุดเสื้อกับหัวเนาะกล่องผ้าดิ้นนะคะกล่องผงหยกดำกล่องสมบัติเต่าดำ20 กล่องนะคะและยาเปลี่ยนเอ็นผสาน30 เม็ดนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูชุดกันในเกมเนาะ ชึบนะ อันนี้ก็เป็นชายหญิงนะคะสำหรับตัวชุดเนี่ยก็จะมี skill ด้วยนะคะ โอตะ <laughs> ปาเสร็จกลายเป็นน้อนนะคะ น่ารักจังเลย คงอยู่กี่นาทีวะตุ๊กตาหิมะที่ก่อขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูตัวละครชายกระทำกับตัวละครหญิงกันบ้างนะคะ เต็มข้อ ก็ <laughs> มีความเป็นน้อนเหมือนกันนะคะพูดง่ายๆก็คือเป็น skill แฟชั่นที่ทำให้เรากลายเป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ น่ารักจุงเบยนะคะเหมาะกับอากาศในช่วงนี้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของแพ็กเกจกันต่อไปกันดีกว่านะคะก่อนที่ตัวละครมันจะมุ้งมิ้งมากกว่านี้จนหน้าเหมือนเขี้ยวนะคะ แพ็กเกจต่อมานะคะนั่นก็คือแพ็กเกจกระบี่กลางเหมยนะคะจัดจำหน่ายในวันเดียวกันนะคะในราคา 500 บาทเช่นเดียวกันและแน่นอนว่าทุกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยร่วมซื้อได้เลยนะคะภายในแพ็กเกจนะคะจะประกอบไปด้วยกระบี่เดียวนะคะกระบี่กลางเหมย1ชิ้นนะคะแล้วก็หน้ากากนะคะเงาวิญญาณภูต1ชิ้น กล่อง5แฝงนะคะที่ด้านในบรรจุ5มวลปราบมารยาจือเฉินพิเศษนะคะและกล่องสมบัติเสือขาวจำนวน20กล่องนะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูแฟชั่นกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ในราคาเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับแพ็กเกจกระบี่กลางเหมยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบี่นะคะมีสีชมพูนะคะแล้วก็ถูกประดับประดาไปด้วยดอกท้อนะคะรวมไปถึงหน้ากาก เงาวิญญาณภูตนะคะก็ค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะอุ้ยดูดิ มันเข้ากันตั้งแต่สร้อยอ่ะ อุ้ยสวยมากๆเลยนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นตัวกระบี่เดี่ยวนะคะสำหรับเมนกระบี่เดี่ยวสาวๆนะคะรับรองว่าต้องถูกใจแฟชั่นชิ้นนี้อย่างแน่นอน อันนี้ตัวผู้ชายก็ใส่อยู่ของผู้ชายจะเป็นแบบหน้ากาก เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้ากาก PM 2.5 ค่ะ ฮะ หน้ากากทึบแต่ของผู้หญิงจะมีความเป็นโปร่งใสนะคะโปร่งใสนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น skill นะคะ skill ของแฟชั่นกระบี่เนาะ สำหรับเป็นกระบี่เดี่ยวไม่ควรพลาดนะคะ สวยงามมาก เรามาดูแพ็กเกจสุดท้ายกันนะคะ แพ็กเกจที่3นะคะ แพ็กเกจที่3นะคะจะเป็นขนแดงปักหยกคลุมนะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของผ้าคลุมนั่นเองนะคะ แพ็กเกจขนแดงนะคะ จะราคาอยู่ที่ 500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ จัดจำหน่ายในวันที่ 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคมนะคะ ทุกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสามารถเข้าร่วมซื้อได้เลยนะคะ ตามวันและเวลาดังกล่าวในราคาเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในแพ็กเกจนะคะจะประกอบไปด้วยผ้าคลุมขนแดงปักหยกนะคะห่อสนับสนุนสำนักกล่องสมบัติหงแดง 20 กล่องนะคะ แล้วก็ผลบัวหิมะ100 ปีจำนวน 5 เม็ดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเสื้อคลุมกันนะคะ อันนี้ทีมงานก็จะให้เราเห็นกันอย่างชัดๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผู้หญิงและผู้ชายนะคะ มีโทนสีเดียวกันนั่นก็คือสีขาวนะคะ สีขาวสีชมพู แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรมัดๆอยู่ข้างหลังนะคะ ก็เรียกว่ามีปุกปุยแขวนอยู่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจแพ็กเกจดีๆ ราคาสุดคุ้มในราคา 500 บาทนะคะ แต่ว่า ผลงานนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะ สามารถเข้าอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจัดจำหน่ายในวันที่เท่าไหร่นะ <laughs> ความจำสั้น ในวันที่ 27 ธันวาคม ถึงวันที่ 2 มกราคม 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ ใครที่ไปเที่ยวปีใหม่กลับมาก็ยังทันนะคะสำหรับแพ็กเกจราคาสุดคุ้มแบบนี้นะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมผู้เล่นสามารถอ่านได้ที่หน้าเพจหรือว่าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ ใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็สามารถแจ้งทาง inbox ให้น้องๆส่งลิงก์ให้ได้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ